สาธุชน ให้ตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะ ไม่ต้องรีบเวลาที่ ประธานในพิธี ยกช่อฟ้าหรือว่าญาติโยมร่วมกันยกช่อฟ้าเนี่ย ให้ได้อธิษฐานจิตให้ดีอาตมาเองวันนี้ตั้งใจมายกช่อฟ้านะ เพราะว่าจะอยู่ในที่สูงนะสวยสูงสง่าศักดิ์สิทธิ์นะเพราะฉะนั้น ครบองค์ประกอบเลยใครที่มาวันนี้เนี่ยถือว่ามีบุญมากมีโชคมากนะ เดี๋ยวสักครู่จะได้เจิม จะได้เจิมช่อฟ้าแล้วก็จะได้คล้องพวงมาลัยช่อฟ้า แล้วก็จะได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ช่อฟ้า เพื่อให้พวกเราทั้งหลาย ได้อธิษฐานจิตไปร่วมร่วม
ติยา โม เล สัก ยา นังนันทิวัฒโน เอ วังตวังวิจโย โห หิจยาสุจยมังคะเล อปราจิตปันลังเก สีเสปตวิป กเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอัคค ปัตโต ปโมตติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโมติตังสุกันโน สุโมโห โตจักสุเยตังพระมจา ริสุปตะกินังกายกรรมังวาจากรรมังปตะกินังปตะกินังมโนกรรมังปณิติเตปตะกินาปตะกินานิกัตตวานลปันตเตปตะกิเลจยันตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจย สุจยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิปกเลอภิเสเกสั พพุทธานังอากัปปัตโตปโมตติสุนังกาตังสุมังคลังสุปปาตังสุมุตติตังสุขโนสุโมหตโตจะสุเยตังพระ ริสุปตกินังกายกรรมังวาจากรรมังปตักกินังปตักกินังมโนกรรมังปณิทิเตปตักกินาปตักกินานิกัตตวานลปันตเต ปตักกิเน เปล่งวาจาสาธุพร้อมกันสามครั้งสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทา มิ เจ้าหน้าที่ทำให้ดีทีนี้เอาเข้าไปข้างในทีนี้ให้เจ้าหน้าที่เขา